สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในวันที่ 16 ตุลาคม 2564 นะครับวันนี้ก็ ทุกคนก็ต่างมีความหวังในมือนี้เนาะครับเนาะเกี่ยวกับตัวเลขโชคลาภวันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตาม ความฝันของแม่ไพ่เนาะครับเนาะเพิ่นก็อยู่เมืองเก่าแซงบาดาลเนาะครับเนาะว่าเพิ่นฝันแบบใดก็อยากให้ท่านผู้ชมไปตีความฝันนำกันเนาะครับเนาะเพื่อความฝันของแม่ไพ่อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภ ตัวเลขที่มีรางวัลในงวดวันที่ 16 นะครับครึ่งมือนี้แหละครับ ครับท่านผู้ชมก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อ
ก็สร้างเบิดหั่นล่ะสร้างเบิดทุกคนหั่นล่ะหากจัก
หลังคาให้ปู่ย่าเฮา
ครับเด้อ
คิวบ่คิวล่ะเพิ่นว่าเอ๊ะ
นี่ละ ครับ
ก็ฝันว่าก็ฝันดีอยู่หั่นแหล้ว
ครับ
แต่ว่าฝันดีอยู่ อันได้ถูกนี่เนาะก็
ครับ
ฝันดีตลอดล่ะหากจักมันสิออกบ่ออกบ่ก็อย่าชุบแฟนคลับก็ชุด่าอย่าชุบป่วยใหญ่
ครับ บ่ด่ากันบ่ต้องเว้าให้กันเนาะเนาะป่านเนาะ
เออบ่ต้องเว้าเออมันก็บ่แน่เนาะ
ครับนี่ก็เป็นแนวทางซื่อๆนะครับ
แนวทาง
ครับ
แต่ฝันว่าอันตักไปไปเตอร์แล้วเมื่อคืนน่ะไปโคก
ครับ
ไปโคก ที่เจ้าเคยเห็นค่ะบักอัน
ฮะ
มะกอ มะกออยู่โคกเฮานะสมัยตะกี้
บักกอ ครับมะกอแข็งๆกันนะ
บักกอแข็งๆอันเฮาเอามาต้มแล้วก็กัดกินหั้นนะ
ครับ ครับ
แม่ก็เลยฝันว่าไปอันตอนแรกหันฝันเห็นผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้นั้น
ครับ
ลาหลุดกับอยู่กับลูกชายลาว มันนี้แม่ก็เลยย่างเขาไปหา ลาว
ครับ
แล้วลาหลุดโซ่เฒ่าผู้เฒ่าผู้นั้นลาหลุดโซ่ลาหลุดหาออกมาแล้วมาถือขา ชินแม่นี่เบิดหาเสือน้ำค่ะแม่ก็เลยว่าโอ้ยอันคุณตาบ่พ่อไปหาหมอแล้วบ่เอายะเจ้าบ่เอาอันคุณตาไปหาหมอบ่ข่อยก็เลยว่าจังซี่ล่ะ
ครับ ครับ
อันเราคือหะแท้อันนี้ข่อยก็เลยเอาอันสำลีไปอุดปากเรานะเสร็จน้ำปากเราแล้วหาออกมาเต็มเบิดน้ำขา
ครับ โอ้เลือดนะ
มีแต่หากเฮานี่หากเฮานี่ออกมาหากลงเบิดน้ำขาข่อยนี่
โอ้ อ๋อครับครับครับ ครับ
อันนี้รถโอ้ย ขันเจ้าบอกเอาไปหาหมอข่อยก็สิไปหาอันไปอันนั้นได้สิไปหาผลไม้ในโคกได้ข่อยว่านี่แหละน้ำอัน ข่อยสิไปกับผัวข่อยข่อยว่า
ครับ
กับลูกข่อยเด้อข่อยว่าขันเจ้าบอกพาพ่อเจ้าไปหาหมอกันแล้วแต่เด้อข่อยก็บอกข่อยกับป้าอันลาวไว้นี่ข่อยเอ็นน้ำลาวแล้วข่อยกับป้าแล้วก็ไปข่อยก็ไปโคกไปแล้วไปเห็นต้นมะกอกตัวนึงห่ำใหญ่ใหญ่ต้นมะกอกตัวนั้น
ครับ ครับ
หักพิษแบบพิษอันเดียว
พิษแบบใดป่า
มันลูกใหญ่คือสมะพร้าวนี่
โอ้บักกอนเฮานั่นนะ
เออมะกอกนั่นสมะพร้าวหอมเฮานี่
ครับ
แม่ก็เลยไปจับเอาเบืองนี่แหละไปจับเอา
ครับ
กำขึ้นมาแล้วมันแนบใส่ขี้แห่แม่ไว้หมากนี่ว่ามันใหญ่กว่าหมูโอ้ยบ่เฮอเพอเด้อแม่ว่าหมากนี่แม่จะเอาไว้
ครับบ่เคยเห็นน่ะเนาะ
บ่เคยเห็นก็เลยว่าจะเอาไว้เมื่อให้ไทบ้านเบิ่ง
ครับ ครับ
แม่เว้าในความฝันเนาะอันนั้น มันนี่ไปเก็บไว้เพิ่นมากน้อยๆสั่นโป้มือโป้มือนี่เทิงเก็บเทิงกัดกินแม่หั่น
อืม
กัดกินหมัก
ตอนหน่วยใหญ่น่ะเก็บไว้แล้ว
เออหมักหน่วยใหญ่เอาไว้ในขี้แห่เดี๋ยวมันนี่ไปกันเลยนี่ล่ะในขี้แห่แม่เนี่ยแม่แม่ไปนี่คือมะพร้าวอันน้ำหอมเฮานี่
ครับครับ ครับ ครับ มันก็บ่มีเด้ปกติก็บ่มีนี่ครับ
บ่มีในความฝันก็เลิกกระสร้างค่อยฝันเห็นกระสร้างค่อยเคยฝันแล้วอันนี้หันมีหน่อยเดียวอันนั้นแหละแปลกกว่าหมู่ค่อยไปเก็บเอา
<laughs> ครับ
มะพร้าวคือมาหล่นอยู่พี่ค่อยเลยว่านี่เนาะบัดจับขึ้นมาบ่แม่นมะพร้าวเด้เป็นมะกอใหญ่
ครับ เป็นมะกอใหญ่
ซ้ำมะพร้าวน้ำหอมนี่
ครับ
อันบ่แม่นว่าเพิ่นเชื่อดอกอันนี้หันบ่เคยฝันจักเทื่ออีหลีอันนี้หัน
ครับครับ
มะกอเลยสิมาใหญ่นี่ว่ามันแปลกแม่ก็เลยเอาเรียกไว้ในที่แม่
ครับ
ก็เลยไปหาเก็บเอาผักซุ่มนั้นไปน้อยๆสามีโป้มืออยู่หมากนั่นหั่นเอาโป้ขึ้นมา
ครับ
5005ก็คักอยู่
5005แม่นบ่
คัก
เพราะว่ามือจับ
จะประกอบหมากใหญ่นั่นมา
ครับ
ความคิดของแม่ได้อัน
ครับ
5005นี่
ครับ
บ่เปลี่ยนดอกแม่มาคอยว่ามีอยู่แล้วล่ะเพิ่นก็คือเกี่ยวไปเกี่ยวมาอยู่ในนี้ฝันยามเลิกก็เกี่ยวแต่จังซี่
ครับ มะกอก็บ่มันเก่าบ่ครับ
เอากับเก้าเอาเก่าเก่ากับหกก็ตัวเดียว
เอาเก่า ครับ ครับ
650เนาะเขาเจ้าไตใดมันนี้มันก็เก่ากับอันนี้มันก็ตัวเดียวๆได้ล่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่าแม่ครับบ่ได้ซื้อดอกว่าแม่ก็ซื้อเอาแต่5005นี่แหละ
ครับบ่ได้ซื้อสามตัวเนาะครับ
กับ 1881 3ตัวซื้อลอตเตอรี่แล้วเด้
ครับ
2ใบได้
ครับครับ
นั่นแล้วแม่ก็ว่าฝันดีอยู่เมื่อขึ้นมาก็โอ้กูก็ฝันดีอยู่นะแม่ว่าเมื่อขึ้นมาเดี๋ยวไปเอาฟ้าคือสางแล้วหั่น อุ้ยจะแกงแล้วแม่ก็เลยว่านี่โอ้ยลูกนึงเข้าตอนแล้วบัดนี้เพิ่นให้แล้วเพิ่นให้แล้วแม่ว่าในความฝันในความคิดของแม่นะโอ้ยเพิ่นให้คักๆมาบัดนี้มันก็เพิ่นสิมาใหญ่ก็มานั่งคิดได้บัดนี้
ครับ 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 ปกติก็บ่มีอยู่แล้วบักกอ
บ่มีมะก่อมะก่อเจ้าคือสิมาใหญ่แท้เพราะว่า
ครับ
อ้าวแปลกแล้วเด้อบัดนี้ขึ้นมาเนาะมันขึ้นมาเลย5005เนาะ คือผู้หลายนอนหลายฝันหลายบ่แม่ก็ขึ้นไป
แต่แม่ตีเป็น5005แม่นบ่
แม่ก็ตีไป5005เนาะมือหานิ้วเด้แต่ก่อนมันก็กลมเนาะมันก็หน่วยใหญ่สมข้าวเนาะแม่ก็เอามาซื้อไว้
ครับ ครับ อ๋อ กลมๆแสดงว่าเป็นเด็กศูนย์จังซี่
เป็นเลขศูนย์แม่ตีนะนั่น
ครับ
คือสิตี90ก็ได้หาเป็นเรื่องก่อ
เนาะ มะกอ
ก็ได้แต่พลตีเอาล่ะว่าให้ความฝันให้ฟังอันนี้หั่นแต่แบบเน้นๆ
ครับ ครับ ก็เป็นความฝันเนาะครับเนาะ
ในความฝันอันนี้หั่นพลตีได้ก็ได้ พลตีบ่ได้ก็คือว่าละว่ากับแม่ก็สิชั่วเติบอยู่ละว่าเพิ่นให้อยู่ก็บ่เอาบ่
ครับ
มักแม่ก็ว่านี่นะ5005นี่ละปะ 8118ทหารแม่ก็บ่ซื้อหลายตัวแล้วแม่ก็ซื้อซ้ำนี่แหละ
ได้มาจากไสครับ 1881
เอากับฝันว่าพระเทพมานั่งอยู่ตารางเฮือนยายเห็นเด้ก็เว้า
อ๋ อที่มาตอนแรกนะเนาะครับ
ก็เว้าให้ฟังอย่างนี้ก็เก่า 18ก็มาตรงกับเลขน้องสาวฝันนั่นแหละ
ผมก็จำครับครับ ครับ ครับน้องสาวก็ฝันอีก
เขาจำแหละ เจ้าก็เลยแล้วก็ว่าเขาเรียกแล้วแล้วว่าคอยเล่าให้เขาเจ้าฟังอยู่นี่แหละเพิ่นว่าเอ้ยเขาเรียกค่อยเขาเรียกค่อยแล้วเพิ่นว่ามึงก็เลิกอันนี้เขาว่าเพิ่นว่าเพิ่นได้เก่า18เพิ่นว่ามึงก็ได้ 81
อ๋อ ครับ เพิ่นได้สามตัวเลย
เพิ่นได้3ตัวแม่ก็ซื้อลอตเตอรี่2ใบนำเพิ่น918อันนี้ก็คือเดียวอันนี้ก็650ก็ได้2ใบลอตเตอรี่ซื้อไว้เพิ่นแล้ว
ครับ ครับ
แต่ว่า2ตัวยังบ่ทันซื้อ
แต่ก็ แต่บ่เคยฝันแบบจักเทื่อแม่นบ่
บ่เคยฝันจักเทื่อบ่ก่อใหญ่บ่เคยเห็นแม่บ่เคยฝันจักเทื่อมีเมื่อคืนนี่แหละแปลก
ครับ เพิ่นมาเข้าฝันเมื่อคืนนี้ได้แม่นบ่
เออเขาฝันเมื่อคืนนี้นะ
ครับ
มันเป็นพูดแล้วก็ทางฝั่งทางใจอันมองคอยไปเก็บเอาบักกอมันสิเป็นห้วย
ครับ
เออมันสิเป็นห้วยทางคอยไปเอาบักกอบักกอใหญ่มันสิโคโลอยู่เพราะว่ามันบักข้าวทีแรกไปจับขึ้นมาบ่แม่นบักข้าวมันเป็นบักกอ
เป็นบักกอ
เก็บมาหาซุอื่นมีแต่หน่วยน้อยๆเบิด
ครับ
มันงัวมาฝั่งนี่ผัดเอา มันคือหมากใหญ่แท้หมากนี่ก็เลยไปจับเบิ่งมะพร้าวว่ามะพร้าวหอมไปจับเอาขึ้นมามันบ่แม่นเด้
ครับแต่ว่าแม่อุ้มใส่
มันเป็นบักกอ อุ้มเสือขี้แห่ได้แล้วเนาะ
ครับ
ก็คือเฮาอุ้มมะพร้าวนะหำเป็นอันนี้น่ะเสือขี้แห่ได้เสือกับมือมากับมาหนีบไว้นี่
ครับ ครับ
มันเข้าแล้วล่ะนี่หำบ่ได้หรอกทำเพิ่น
เนาะ มี 5005
เอ อนั่นแหละ
กับ
81ก็พระเทศฝันเห็นพระเทศอะนั่งจังงาน
881 เนาะ 8118เนาะครับเนาะ
8118 ทหารน่ะ
ที่ป้าซื้อไว้ก็มีแค่นี้
เออซื้อไว้แค่นี้
ของน้องสาว
ครับ เออ918ของน้องของน้องสาวเออตรงกันพอดีเพิ่นยังว่าเพิ่นก็เอาตัวร้อย
918 เลขตรงกันพอดี ครับ เพิ่นเคยโชคดีบ่ครับงวดที่แล้ว
โอ้แล้วก็ถือได้แล้วบางหันก็ได้ก็ถือร้อยใช่มั้ง
<laughs> เพิ่นก็โชคดีเนาะ
ถือคือเดียวถือคือเดียวเบิดทุกคน
ครับ
เชื่อแล้วเนาะ
ครับ
ความฝันเนาะอันนี้ก็
เป็นความฝันเรากันฟังเนาะครับเนาะ
เออฟังก็ว่าฝันดีอยู่
บ่ต้องออกให้กันถูกผิดก็บ่ต้องออกให้กันเนาะครับ
เออบ่เว้าถูกผิดก็ได้มันหักมัน
ป้าคุณแม่ก็เว้าเป็นแค่แนวทางซื่อๆ
เออแนวทางซื่อเออ
ครับ ผู้ใดเชื่อก็เชื่อเอาผู้ใดบ่เชื่อก็บ่เป็นหยัง
บ่ซื้อเออบ่ได้ว่าค่ะกับความฝันเนาะ
ผู้ใดมักก็จัดผู้ใดขัดก็ผ่าน
เออจะ
<laughs>
เออไป
อันนี้เป็นความฝันเนาะเนาะแม่เนาะ
เออ บ่เคยแม่บ่เคยก็ยังว่าบักกอเลยสิมาใหญ่แท้บักกอ
ครับ ครับ บ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อแม่นบ่
เออบักกอเลยจะมาใหญ่แท้ อ้าวข้อยว่าเลขมันเข้าบ่เป็นอะไรเนาะว่า
แต่ว่าก็ได้อุ้มเอาอยู่แม่นบ่
อุ้มเลยเนาะอุ้มเอามาไว้พี่เนาะ
อุ้มนิบกินได้แห่ไว้เลยแม่นบ่
คือเพิ่นห่วงคือห่วงเด้คือห่วงไว้ผู้เดียวเว้าง่ายๆมันบ่เคยเห็นนะ
<laughs> ครับ
เสียมาเคยไทบ้านเบิ่ง
ครับ
อ้าวบักกอคือหน่วยใหญ่ทั้งเทื่อนี่ว่าอ้าวว่า เขาสิว่าผู้ฝันไปทีบแล้วเนาะว่าข่อยกับว่าเจ้าสิบ่มาเนาะข่อยก็บ่มีคนมาหากูดอกบ่มีคนมาถามความฝันดอกกูก็สิอักไว้นี้
<laughs> โอ้ยผมแหงอยากมาแล้วเมืองแซงผมอยากมาเพราะว่าคิดฮอดเมื่อคืนผมก็มาได้เมื่อคืนเนี่ย
เออ อ่ะ
ผมก็มาได้เมื่อคืนเนี่ย มามันฝนตกลิ้นเอ้า
อืม
เพิ่นนอนกันเบิดแล้วนี่ผมก็ได้จุดธูปจุดเทียนให้เพิ่นผมก็ลาเพิ่นกลับเลย
นอน เอ
ครับ
อ ก็ยังว่าบอกปู่อยู่มือต่างมาก็
ครับ
ไปฟาดต่างไปบายปู่แล้วก็บอกเพิ่นว่าเหยียบไว้เด้อปู่เด้อ 650อันนี้
อืม ครับ
มันสิขายชาติลูกขายชาติหลานเด้อเพิ่นสิมาสร้างมาแต่งซอยเฮา
ครับ เพื่อผู้ใดโชคดีมีโชคลาภ
เออนั่นแหละผู้โชคลาภนำ
ถ้าผมถือเองผมก็จะมาซอยเพราะว่าผมตั้งจิตอธิษฐานผมจะเฮ็ดให้ได้เองใช่ไหมผมจะมาซอยให้ได้
เออนั่นแหละเออ เออนั่นแหละก็เว้านั่นแหละ
ให้ปูให้ย่าเฮามีมองกันฝนกันแดดใช่ไหมแดดออกมาก็บ่ฮ้อนฝนตกมากบ่เปียกใช่ไหมครับ
อืม เออ เลขผ่อนเออเลขผ่อนไม่เขาจะก็ได้ต่อโอ้ได้923ก็ซื้อเบิ่งแน่
ครับ ครับ เพราะว่าผมมีอันหนึ่งอย่างหนึ่งตอนผมมาเอามือแรก
เออ
ลุงพลมันก็ว่าปูนี่เป็นคนไทยผูกเนคไทใส่สูทเพิ่นว่า
ใช่ อืม
วันนี้ผมไปนอนคนอยู่ข้างบ้านผมนะ ว่าผมน่ะคุยกับคนไทยเบิดขึ้นจริงๆอ่ะผมโมโหเรื่องเลยผมนอนหลับไงจนสอดแจ้งว่าซั่นเอ้ามันผมขนทิ้งลุกโอ้ยมันปูมาหาน่ะพ่อนี่วะ
อืม อืม น่ะ มาแล้วเพิ่นนำไป
ครับ เจ้าคุยกับคนไทยเบิดขึ้นเขาว่า
ปู่กบ ซื้อลาปู่กบ
ครับ
มันว่าปู่กบ
เพิ่นซื้อปูกบบอกครับ
เขาว่าซื้อปู่กบก่อนไม่
เป็นคนไทยเนาะ
อืม
ใส่สูทผูกเนคไทมาเห็นแต่ลุงพลบอกให้ฟังประวัติ
ว่าปู่กบ ข้อยบ่เคยฝันเห็นว่าเห็นแต่หมู่
บอก
เพื่อนชายล่ะฝัน
ครับ
ว่าปู่กบเพิ่นเว้า บ่แม่นปู่เดชได้อย่าฟังความเมียเฮาเพิ่นว่าปู่กบเพิ่นว่าเสี่ยวว่า
แต่ว่าเพิ่นเป็นคนไทยบ่
แล้วเขาก็ไปถามลาวเด้แล้วแต่ว่าปู่กบแล้วก็แล้วเลยถามเดียวซำนั้น
บ่ แต่ลุงพลว่า
อืม
ใส่สูทผูกเนคไทมาจากกรุงเทพมาตามหาเมียเมียบ่กลับว่าซั่นมาพ้อกันก็เลยอยากขึ้นมาเพิ่นว่า
เออก็ดีเด้ ก็สิเป็นนางจันแดงนี่แหละ
ครับ
เมียลาวขึ้นเลยเนาะ
ครับ
นี่แล้วคนมาอยู่นี่แหละ
เพิ่นเอาไปคุยกับผมเมื่อคืนว่าซั่นพวกคนข้างบ้านนะผมไปนอนในทุ่งนาดิ
เออ นั่นแล้วมืออัน
ผมมามือแรกเห็นไหม
คน มือคนมาหลายๆหั่น
ครับ
ลาวบ่จักความอยู่ลาวลงฝุ่นลาวลงไปอยู่บ่องน้ำพุ่นคือเก่าเพิ่นพบอยู่ขอนไม้หมองน้ำพุ่นคือเก่า
อ๋อ
ลาวบ่จักความอยู่นะว่าเขาเจ้าฝัน
เพิ่นก็มักสงบเนาะ
เออเขาเจ้าฝันเกี่ยวนะ
ครับ
ว่าเพิ่นว่าโอ้ย
มีแต่คนมาหาพี่บ่
คนหลายแต่คนมาหาไปหาหมองลบก่อนละว่าลงไปอยู่พุ่นอยู่น้ำพุ่น
ครับ ผมก็ขออนุญาตนะปู่เอ้ยอย่าตื่นอย่าถ่วงเด้อลูกหลานก็
เออก็ขอเอา เออ เนาะกะหวังเนาะกะหวังไปทางนี้
ครับ ครับ
คือว่าแต่ความหวังเฮาอยู่นำหมองนี้
มาขอโชคขอลาภกับปู่บ่ได้มาลบหลู่หรอกผมก็บอกเพิ่นอยู่เดิ
เออ แม่น เพิ่นไม่นั่นล่ะ เออก็ได้ คือข้อยก็นี่แหละข้อยก็ซื้ออยู่ตัวนี้แหละหาบ้านให้มันซื้อหรอวะ
ครับ เพราะว่าเป็นตัวเลขโชคลาภเนาะคุณแม่เนาะ
ซื้อแต่ลอตเตอรี่ อืม จ้าถูกกัน
ได้มา
เข้ากับเขาเนาะ
สร้างบุญโอ้ยมาสร้างหลังคาให้เพิ่น
เออ พาให้เพิ่นแล้วอันนั้นก็จะเถิดมามันฟีดเขาไปหาลาวเลยทุกคน
ครับ ฝนตกมาก็บ่เปียกแดดออกก็บ่ร้อนใช่ไหม
เออทุกคนนั่นเออไอ้นั่นแหละ
ผมก็ตั้งจิตอธิษฐานเนาะผมอยากสร้างให้เพิ่นอยู่ใช่ไหม
คัดเลขตัวเฮาว่าสิตัดลงแบบ นี่นะแบบ6556ก็ตัดไปแล้ว มัน650เนาะเฮาก็ซื้อ 65รัดไว้ก็ได้นั่นนี่นะ 6556นั่นนี่ก็รัดไว้
ครับ ครับอ๋อ ครับครับ ให้ซื้อแบบนี้บ่คุณแม่
อืมเออซับไปซับมาได้หลีกปู่
6556
อือก็สิซับเด้ เพิ่นสิซับนี่เฮาก็ถือ3ตัวมาก่อนเขาก็ซับเด้
918เนาะ
อืม ซับเอา9119ก็ซับเอา
ครับ ก็ 5005 ก็บ่หลายสุดหรอกเนาะครับเนาะ
ซับเอา อืมนั่นแหละเออมันบ่หลายหวะ
ครับ
ค่อยก็เล่นซับนี่ก็บ่เล่นหลาย ค่อยก็บ่เล่นหลาย
ครับ
อืม
ก็ให้สุขๆมันๆเนาะคุณแม่เนาะ
เนาะเออจ้าถูกเวลาเออนำกัน
มันๆนำกันทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ
เบอร์สุขุทุกคนน่ะเพิ่
ครับ
นนิ่งๆอยู่ก็สิบ่ได้อยู่บ่เนาะ
ครับ
<laughs> แม่ก็ฝันดีอยู่จ้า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 
ขอบคุณหลายๆคุณแม่ครับครับสิแบ่งปันโชคลาภเนาะคุณแม่เนาะ
เอ อเออก็จะ
บ่แพงหรอกเนาะแม่เนาะตัวเลขเนาะ
เออบ่แพงบ่แพงแต่ว่ามาทำบุญนำกันหันมันถือกับบ่ถือก็จะด่าเดียว
ครับ ครับ <laughs> หามหน้าเดียว
เออ
เป็นเด็กแนวทางเนาะแม่เนาะ
เออแนวทางนี่ซื้อในความฝันเนาะเพิ่นติดตามกับเอ็ดน้ำเพิ่นนี่ล่ะ
ครับ เพิ่น ครับ ฝันแบบใดก็บ่
เออว่าเพิ่นฟังแห้งว่าสมมุติมีผู้มาแล้วอักอยู่ผู้เดียวเลย
ครับ <laughs> ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นความฝันของแม่ไพ่เมืองเก่าแซงบาดาลเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ตีความฝันได้เป็นตัวเลข 5005 650 918 นะครับหรือว่าท่านผู้ชมตีความฝันของแม่ไพ่เมืองเก่าแซงบาดาลเป็นเลขตัวใดก็ซอยคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนำเด้อครับเด้อ เดี๋ยวแอดมินจะย้ำตัวเลขความฝันของแม่ไพ่เมืองเก่าแซงบาดาลให้ท่านผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะเพิ่นก็ตีความฝันได้เป็นเลข 5005 650 และ 918 นะครับถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบตัวเลขความฝันของแม่ไพ่นะครับก็ไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อมันเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2564 นะครับแอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อการลงทุนก็มีความเสี่ยง 100% เนาะครับเนาะก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชมถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อโดยการกดไลค์กดแชร์นะครับผู้ใดยังบ่กดติดตามก็กดติดตามให้เด้อครับเด้อเดี๋ยวแอดมินจะตามตัวเลขโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมคือเก่าแล้วครับ ครับท่านผู้ชม แอดมินบุญธรรมนำโชคอะขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับที่มารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีตลอดปีและตลอดไปขอให้โชคๆมั่นๆกันทุกคนเด้อครับเดินในมือนี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ